มีส้มตำนะส้มตำอินเตอร์เน็ต แล้วก็เดี๋ยวมากินกาแฟที่ คาเฟ่เดอะวอล ตั้งอยู่ ในซอยหน้าเมืองนะ สิบเก้า สุดซอยเลย รถเต็ม ต้องไปจอดหน้าปากซอยแล้วเดินเข้ามา โอ้โห เซียนมากเซียนมาก นี่เมนูนะคะ เราก็ต้องแบบติ๊กว่าแบบจะเอาอะไรบ้างนะ เราเลือกเลย นี่มีตำปูปลาร้าตำกุ้งสด มีน่องไก่ทอดด้วยนะมีหมูยอแคบหมูข้าวเหนียว ได้ไก่ย่างมาแล้ว โอ้โห แคบไก่ไหนทำหน้าประสบความสำเร็จซิได้กินส้มตำ อ่ามาแล้ว อันนี้ตำซั่วนะตำซั่ว
อ่ะเดี๋ยวแจกอาวุธกันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านในตำนานเพราะว่าเพื่อน ที่เป็นแบบคนที่นี่เนาะพามากินนะคะ ก็ นี่นะคะ จะจกให้ดูนะคะ เต็มสิบให้สิบเลยค่ะ
ให้สิบเลยเหรอคะนึกว่าให้สิบสอง
สิบเต็ม สิบสอง
อ่ามีมีจิ้มแบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห ขอโซยก่อนนะคะ ร้านเดียวนะคะลิ้นด้วยไหมคะ อือหือลืมบอกรสผงชูรสนะคะ อือหือไม่แล้วไม่แล้ว อันนี้ตำอะไรวะเนี่ย ตำกุ้งสด สดมากไหม
กัน
ชิมนะตำกุ้งสดนะคะ ตักกุ้งเน้นๆเลยค่ะ ต้องใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ เป็นไงคะ อันไหน อันไหน อันไหนถูกใจมากกว่ากันคะ
อันนี้แล้วกัน
อันนี้เหรอกุ้งเสร็จเหรอ
อันนี้จะมีความเปรี้ยวนำนิดนึง
อ๋อ ไก่ย่างนะ อือหือ อืม อืมแข็งไปหน่อย เพิ่มพลังก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเลยไม่ไหวจริงๆพริก ยอมแพ้ไม่ไหวจริงๆ เผ็ดมาก เป็นไงคะชูชก ชูชกเป็นไงคะ มันต้องปลดตะขอเหรอ
ไม่ได้นะคะห้ามห้าม
โอ้เนี่ยเอาเอาเอาให้หมดเนี่ยอ่ะเออน่ะจิ้มจิ้มน้ำด้วยอร่อย ห่อพริกกลับบ้านไหมเนี่ย ทำทำไมถึงชื่อส้มตำอินเทอร์เน็ตคะ
แต่ก่อนนะคะ ตั้งแต่สิบปีย้อนหลังก็มี คนเขาสั่งไปกินที่เมืองนอกเขาก็เลยว่าเป็นส้มตำอินเตอร์แล้วมันต่อมาต่อมาก็เลยเพี้ยนเป็นอินเทอร์เน็ต
ฮะค่ะ สั่งแบบตำไปแล้วเนี่ยนะ
แยกเครื่อง
อ๋อแยกเครื่อง
ใช่
แล้วขึ้นเครื่องไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอประเทศอะไรคะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์อ๋อแล้วนานไหมคะถึง
อะไรนะคะ
นานไหมคะขึ้นเครื่องไป
นานไหมหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
วันสองวันก็ถึงค่ะ นี่เปิดเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบปีได้
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ